เบียร์ เดี๋ยวพูดเองนะ
ทุกคนคือความหวังของหมู่บ้าน
หนึ่ง สองสาม เตรียมตัวทำคุณแล้ว เอาแคปแคปแคปเบียร์ เบียร์ เบียร์ เดี๋ยวพูดเองนะ
ทุกคนคือความหวังของหมู่บ้าน
เบียร์
สวยแล้วอ่ะ
เบียร์อ่ะทุกคนเตรียมแคปเอากระดิ่งขึ้นมาเลย อ่ะทุกคนอ่ะถ่ายวิดีโอจะแคปอะไรก็แคปมาเพราะว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคย แตะปลายจมูกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามให้นะคะ หนึ่ง
ไม่ต้องหันหน้ามา
ไอ้ต้องมองหน้ากันสิไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
กล้องมองกล้อง
เอามองกล้องมองกล้อง
ไปพี่มองมองนะพี่
โอเค
อ่ะ คู่เขินทำไมวะเนี่ย
เขินเลย ตรงนี้เขินหมดเลยนะ
หนึ่ง สองสาม
โดนจมูกแล้วไงหนูไม่ยอม